น้ำมันงาครับ น้ำตาลครับ น้ำมันหอยครับ ซีอิ๊วขาวครับ พระเอกของเราครับ โคชูจัง 2 ช้อนโต๊ะ เคล้าส่วนผสมเข้ากันครับ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วโรยงาขาวครับผม คลุกเคล้าอีกรอบครับ หมักทิ้งไว้ 30 นาทีครับ เตรียมตักครับ หอมหัวใหญ่ครับ แครอทครับ หมูที่หมักไว้ครับผม ใส่น้ำเล็กน้อยนะครับ ตบท้ายด้วยต้นหอมครับผม ร้อยครับ พร้อมเสิร์ฟเลยครับ หมูผัดซอสโกชูจัง หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับผม ก่อนเสิร์ฟก็โรยงาขาวเล็กน้อยครับผม เพื่อความสวยงามและหอมของงานะครับผม เข้ากันดีนักแล เชฟอ้นจัดให้ ก็สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ